พบกันช่วงเย็นอีกแล้วค่ะ กับช่องหนูยิ้ม JO1 Official วันนี้จะมารีวิวการเดินทางกลับบ้าน ว่าสองข้างทางการกลับบ้านเนี่ย มันจะเจออะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นป่าดอกรักนะคะ แถวนี้เขาจะปลูกต้นดอกรักไว้ สงสัยไว้ขาย แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาส่งออกกันยังไง อันนี้อยู่เขตตลาดแค อำเภอพิมาย ก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเข้าทางตัวอำเภอโนนสูง จังหวัดโคราช ก็มาดูกันเรื่อยๆ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลย จักกะจะตกหรือไม่ตก แต่ฟ้ามืดตื้อๆเลย ก็รีวิวกันมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้เข้ามาในหมู่บ้านอีกแล้วค่ะ ในหมู่บ้านนี่เขาก็ บางที่ก็อยู่ตรงข้ามทุ่งนา บางที่ก็จะมีสวนดอกรัก ส่วนมากเขาจะปลูกดอกรัก ตรงนี้ก็บ้านอยู่กลางทุ่งนา เขียวเลยแหละค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะ นี่ก็ข้ามแม่น้ำ ไปเรื่อยๆค่ะ ระยะทางการเดินทางก็วันหนึ่งไปกลับก็ 100 กว่ากิโลนะคะ 178 กิโล เดินทางทุกวันค่ะ ออกมานอกหมู่บ้านก็จะเจอนี่ค่ะ ป่าดอกรัก แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีไว้ทำอะไร เขาก็จะปลูกพืชพันธุ์อะไร อันนี้ข้าวก็รอยเขาตัดไป ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดข้าวเพื่อไม่ให้มันแบบมีหญ้างอกมากนะคะ แล้วมันก็จะงาม เห็นมันเป็นสูตรก็นะคะ นี่ค่ะ ป่าดอกรัก สงสัยเป็นหมู่บ้านที่เขาปลูกดอกรักไว้ส่งออก นู่นก็เป็นป่าดอกรักค่ะ แต่ว่าป่าหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะ ของมันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ดอกไม้ น่าจะเป็นหมู่บ้านดอกรักนะคะ อันนี้ ตรงนี้มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนชนบทเนาะ หมู่บ้านที่ปลูกดอกรักก็หมดแล้วค่ะ ก็ต่อไปมันก็จะเป็นแบบขึ้นเป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวอีกเส้นทางหนึ่งให้ดูว่ากลับบ้านเส้นทางไหนบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ